สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆเข้าสวนอีกตามเคยนะคะ <laughs> รดน้ำผัก รดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะเก็บผัก วันนี้จะกินเมนูยำหูหมูนะคะยำหูหมู นี่ เดี๋ยวเอาหอมแดงยายไปใส่ ไม่ใส่หอมใหญ่จะใส่หอมแดง ที่ยายถอนไว้วันนั้น สองหัวว่า อันนี้ตากไว้เพื่อนๆ เอาใบหอมไปหน่อยนึง อ้าวรดน้ำผักแล้วจะไปเก็บขึ้นช่ายได้ยังไงอะ ผักชีไม่เอาผักชีมีอยู่แล้วในบ้านแช่ไว้ ในวันหลังจะมาเก็บ ดอกหอมไป แกงกิน เนี่ยต้องมาเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเฮ้ย ดีนะอันนี้ที่ที่ว่าอยู่ๆมันดับไปเลยมัน <laughs> อยู่ๆมันก็ ติดใหม่ไม่รู้ยายไม่ใช้เนี่ยเพิ่งใช้วันแรกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยโทรศัพท์เครื่องนี้ มันดับแล้วมันก็มาติดอีกเครื่องหนึ่งก็วันก่อนลำโพงหน้าเสีย ไปไปมามาก็ใช้ได้วันนี้เสียอีกแล้ว เออถ้าถ้าถ่ายคลิปกินมันจะต้องถ่ายกล้องหน้าเนาะเออกล้องหน้า เสียงลำโพงแตกใช้ไม่ได้แต่กล้องหลังโอเค <laughs> อะไรก็ไม่รู้เนาะ ยายขอเก็บผักก่อนเด้อ เนี่ยจะเอาผักสลัดไปกิน กินเป็นผัก ใส่ๆค่อยมาเก็บใหม่ เดี๋ยวจะเก็บไป แช่แข็ง มันเริ่มแก่แล้ว เขาเก็บเชอรี่ไปกินหน่อยนึง มันยังไม่สุกดีหรอกเห็นไหม แต่ไม่เป็นไรยายจะเอาไปจิ้ม จะไปจิ้มพริกเกลือ จิ้มพริกเกลือโอเคอยู่ แต่ถ้าสำหรับ กินแบบฝรั่ง มันยังไม่สุกเต็มที่ กินแบบว่าไม่มีพริกเกลือนะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปีนบันไดขึ้นมา เอานิดหน่อยนะเดี๋ยวยายมาเก็บใหม่ อันนี้ไปเก็บไปกิน ตอนกินข้าว มันยังไม่สุกเต็มที่ ไปเพื่อนๆได้แล้ว นี่นะคะ หัวหูหมูหูหมู นี่นะคะ ได้แล้วหมูมาปรุงรสกัน ผงนัว น้ำตาล น้ำปลา บีบมะนาว ช่วย ทำน้ำจิ้มเอาหรือเปล่า ทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาดีกว่ามั้ง จิ้มเอา จิ้มเอาก็ได้ ยำกับ น้ำจิ้มมันก็มีมันมันก็รสชาติเหมือนกันนะเพื่อนๆ เอาหอมแดงมาว่าจะใส่เสียดายหอมแดง <laughs> อืม มาทีนี้หั่นหัวหมูก่อนเด้อ พูดแต่หัวหมูเว้ย <laughs> หูหมูหูหมูพูดแต่หัว เดี๋ยวได้กินหัวสักวันหนึ่งเลย หัวยังอยู่ในตู้แช่แข็งอยู่นะคะเดี๋ยวก่อนว่างๆค่อยเอามากิน หั่นบางๆนะคะเพื่อนๆ โอ้โหมาเด้อ กินด้วยกัน กรุบกรุบกรอบกรอบบางๆหั่นบางๆนี่ ขอจิ้มน้ำจิ้มก่อน ขอจิ้มน้ำจิ้มก่อน เสร็จแล้วดูหัวเดียวเองเอ้ยหูเดียว <laughs> ข้างเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ กินคนเดียวอะไรมากมาย แต่หมูตัวนี้มันใหญ่เนาะตัวละร้อยกิโล ร้อยกว่ากิโลโอ้ย พูดถึงถ้าชั่งทั้งตัวโอ้มันหลายร้อยกิโลนะอันนี้แค่ ไม่มีอะไรเลยนะ่ะ ครึ่งตัวเนี่ยมันห้าสิบเอ็ดกิโลอะคิดดูอะถ้าชั่งทั้งตัวโอ้ กี่อะสองร้อยห้าสิบกิโลหรือว่าเท่าไหร่ เนาะ ไม่รู้อะยายไม่เคยเนี่ยแต่ว่าอันนี้แค่แบบว่า ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่ เนื้อน่ะ ห้าสิบเอ็ดกิโล มาเดี๋ยวไปกินกัน นี่เสร็จแล้วนะคะ ยำหูหมู รสชาติจัดจ้านนะคะ ไปกินกัน นี่ ก่อนจะไปกินอย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ยายมาได้นะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพ เนาะมีสมุนไพรสามสิบหกชนิดนะคะ ไป โอ้สุดยอด น่ากินไหมไปไปอันนี้ข้าวเหนียวที่หุงเมื่อวานเดี๋ยวยายกินให้ดู หุงข้าวเหนียวเยอะกว่าข้าวเจ้านะคะคราวนี้ สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆมา <laughs> แดดมันสะท้อนในนะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะขอแต่ให้กับข้าวอร่อยก็พอ <laughs> เฮ้ยมาเด้อมาเด้อยำหัวหมูโอ้ย <laughs> แมวแมวขอกินว่ะ อืม กินหมดไปเถอะ เอาเนื้อให้ไปตั้งเยอะโอเค แมว เศษเนื้อ อืม ข้าวเหนียวเมื่อวาน อืม ที่หุงกินกับส้มตำ พอมาเอามาอุ่นแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย อืม ดีมาก ง่ายด้วย กินข้าวก่อน มาเด้อ กินกับลาบอร่อยนะ อย่าอย่าใส่พริกเยอะทำไมมันไม่เผ็ดอ่ะ อันนี้สำหรับกินเล่นๆเนาะ แล้วมันเคี้ยวนานๆ อืม เชอรี่ไปกินตอนไลฟ์สดดีกว่า มา อิ่มโอ้ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งผลสุดท้ายข้าวกินไม่หมด เพื่อไลฟ์สด จะได้ไลฟ์หรือเปล่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันแล้ว ขอกินเชอรี่หน่อย ส่วนใหญ่ตื้นแล้วบอก มาเด้อ ต้องกัดก่อน มันจิ้มไม่ได้ อืมเพิ่ง กินได้บ่แมวเผ็ด กินได้บ่ เมื่อกี้ให้เนื้อไปตั้งเยอะแล้ว เขาไม่ร้องเลยนะ อืม เอ็ม เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งก่อนนะ อันนี้ก็มันเหลือแต่หอมใหญ่แล้ว เนื้อไม่มีแล้ว ไป บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ